สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ เช่นเคยค่ะพลังงานแรนดอมเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ วันนี้จะมาในหัวข้อความเป็นคุณในตอนนี้ ที่ทำให้คนคนนั้นกำลังคลุ้มคลั่งนะคะ มาเช็คพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ว่าจะมีชาวราศีอะไรธาตุอะไรกันบ้าง สถานการณ์ ความเป็นคุณในตอนนี้จะตรงกับบริบทนี้ไหมมาให้พี่ไพ่ช่วยเช็คกันนะคะ แล้วค่อยไปเช็คพลังงานของเขา สิบเหรียญ ชาวธาตุดินพฤษภกันมกร The Devil ชาว ชาวลัคนาราศีมกร หรือคนที่เกิดวันเสาร์ หรือคนที่เกิดวันที่เจ็ด ขอไม่อ่านไพ่กลับหัวนะคะ แล้วก็ราชินีถือดาบธาตุลม มิถุนตุลกุม เก้าเหรียญ ธาตุดินออกมาแล้วนะคะ ช่วงนี้ ค่อนข้างที่จะติดบ้านนะคะเนี่ย เป็น ความสัมพันธ์ที่ให้เวลากับครอบครัวมากกว่าในตอนนี้ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่บางท่านก็เป็นครอบครัวกันแล้ว บางท่านก็อยู่ร่วมกันแล้ว หรือบางท่านก็เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ไปมาหาสู่กับครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเขาหรือครอบครัวคุณ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่คบหากันมานาน เป็นความรักความสัมพันธ์ที่คือมองในรูปการของอนาคตร่วมกันแล้ว คนคนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่คุณรักเขามาก คือ ค่อนข้างที่จะมีความปรารถนาในตัวเขามาก ค่อนข้างคลั่งรักคนคนนี้มาก จริงจังกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้มากนั่นแหละ คือคุณรู้สึกมาก ผูกพันมาก กับคนคนนี้หรือเธอผู้นี้หรือเขาผู้นี้นั่นแหละ อืม คือความรักความสัมพันธ์ที่คุณค่อนข้างที่จะต้องการใช้ชีวิตร่วมกันกับเขา มองรูปการอนาคตร่วมกันกับเขา เป็นความรักความสัมพันธ์ที่คุณไว้ใจ แล้วก็มั่นคงซื่อตรงกับคนคนนี้มาก คือมีแค่เขา สายตานี้มีไว้มองแค่เขาคนเดียว ไม่สามารถที่จะมีใครที่จะแบบมาพากหรือมาแทรกกลางความรักความสัมพันธ์ หรือมาทำให้ใจของคุณแบบสั่นสะท้าน หรือแปรเปลี่ยนจากคนคนนี้ไปได้ คือไม่เป็นแค่เขานี่แหละที่สามารถที่จะทำให้คุณเปลี่ยนไปได้จากการกระทำของเขาเอง ไม่มีใครที่จะมาพาก ให้คุณแบบ ละเลยหรือไม่สนใจเขาได้นอกจากตัวเขาเอง แล้วตอนนี้ก็เช่นกันที่ต่อให้คุณจะรู้สึกกับคุณคนนี้มากก็จริง มองเขาเป็นรักที่ เป็นอนาคตร่วมกันเป็นอนาคตที่คุณฝากชีวิตไว้กับเขาเป็นความรักความสัมพันธ์ที่คุณ มีใจให้เขาเพียงคนเดียวหนึ่งเดียวไม่เคยมองใครเลยต่อให้จะมีคนมาเตาะต่อให้คุณจะเป็นคนที่ มีเสน่ห์มากเลยนะคะเนี่ย มีแต่คนอยากเข้าหามีแต่คน หลงไหลในเรือนร่างก็ได้รูปร่างหน้าตาอย่างนี้ก็ได้หรือคำพูดคำจาที่ด้วยความเป็นดาวราหูคือเป็นคนที่ทำอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่จริงจังแล้วความจริงจังให้ใจใครไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อนข้างที่จะเป็นเสน่ห์ของคุณนั่นแหละคุณค่อนข้างที่จะจริงจังกับผู้คนเหล่านั้นกลายเป็นเสน่ห์ของคุณที่ค่อนข้างที่จะมีแรงดึงดูดกับเพศตรงข้ามอย่างนี้ก็ได้นะคะเป็นมีแรงดึงดูดกับเพศตรงข้ามเป็นคนที่ ซื่อสัตย์มั่นคงถ้าได้เป็นเพื่อนกับชาวลัคนาราศีมังกรคุณจะได้ใจคุณจะได้ความซื่อสัตย์ความภักดีจากเขานะคะคือจริงจังแม้กระทั่งความรักความสัมพันธ์แต่เมื่อใดก็แล้วแต่ที่ ผิดหวังหรือสิ่งที่คาดหวังไม่เป็นดั่งปรารถนาคุณก็พร้อมที่จะแบบหันหลังได้แบบเจ็บมากอะเฉยได้แบบเจ็บมากอะเย็นชาได้แบบเจ็บปวดมากที่สุดก็คือชาวลัคนาราศีมังกรนี่แหละที่เกิดวันเสาร์นี่แหละคือค่อนข้างที่จะแบบ อืมน่ากลัวอยู่เด้อถ้าได้เจ็บอะไรอย่างเงี้ยถ้าได้เจ็บแต่เวลารักก็ทุ่มเต็มที่ซื่อสัตย์ภักดีเต็มที่แล้วในตอนนี้คุณหันหลังให้กับความสัมพันธ์ที่คุณรักมากคุณคลั่งรักเขามากจากแต่ก่อนคุณเต็มที่กับความรักความสัมพันธ์คือเป็นความสัมพันธ์ที่คุณให้ใจเขาแต่วันหนึ่งที่ มัน ทำให้คุณเกิดพลังงานนี้ก็แสดงว่าเป็นเรื่องที่คุณยากที่จะรับได้คุณหันหลังให้กับความสัมพันธ์ที่คุณเต็มร้อยเกินร้อยเลยแล้วกันขอให้คำว่าเกินร้อยแล้วกันวันนี้ที่คุณกลับมาโฟกัสตัวเองพยายามหักห้าม ความต้องการของตัวเองที่มันไม่ได้สนองให้ชีวิตหรือหัวใจของคุณดีขึ้นแต่วันนี้คุณเปิดโอกาสให้กับชีวิตของตัวเองแล้วยึดพื้นที่ของตัวเองกลับมาแล้วกลับมาดูแลตัวเอง take care ตัวเองออกกำลังกายใส่เสื้อผ้าที่คุณชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่งกายในรูปแบบที่คุณชอบอยู่กับสัตว์เลี้ยงอยู่กับธรรมชาติคือกลับมาโฟกัสตัวเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อให้จะมีแค่เก้าเหรียญในตอนนี้ คุณก็สามารถพึ่งพาพึ่งพิงตัวเองได้ดูแลตัวเองได้มีครอบครัวที่รักคุณมีความอบอุ่นในบ้านนี้ก็ได้หรือช่วงนี้ค่อนข้างที่จะติดบ้านนะคะค่อนข้างที่จะชอบอยู่กับคนอยู่กับตัวเองอยู่คนเดียวรักสันโดษอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้ไปคาดหวังกับคนรักคนรู้ใจแล้วอ่ะจากแต่ก่อนที่ตัวติดกันมากอะไรอย่างเงี้ยจะทำอะไรก็แบบบอกเขาอะไรอย่างเงี้ยบอกให้เขารู้หรือขอคำคิดเห็นจากเขาแต่ตอนนี้ไม่แล้วไม่มีในตรงนั้นเลยอ่ะไม่มีแบบนั้นเลยอ่ะไม่เป็นเหมือนเดิมเลยอ่ะคือแตกต่างจากแต่ก่อนมากอ่ะ จากแต่ แต่ก่อนที่คุณพยายามทำให้เขารู้ถึงความแบบจริงใจของคุณ เป็นความแบบ ทำให้เขารู้ว่าเขาแบบมีคุณเป็นคนที่ไว้ใจได้ มีคุณเป็นคนที่รักมั่นคงเพียงแค่เขาพยายามแสดงออกให้เขารู้อะแต่ว่าสิ่งที่คุณได้รับมามันกลับทำให้ คุณหันหลังให้ก็แสดงว่าเป็นเรื่องที่ไม่โอเคต่อใจคุณ เหมือนตอนนี้คุณ เลิกสนใจเขาแล้ว กลับมาสนใจความเป็นคุณ กลับมาดูแลรักษาสุขภาพ อาหาร การกินการอยู่ของคุณ การแต่งตัวของคุณ การดูแลสุขภาพจิตสุขภาพกายของคุณเท่านั้น หรือคนในบ้าน สัตว์เลี้ยงของคุณเท่านั้น โดยที่ความสัมพันธ์ที่คุณ อดีตที่เคยคลั่งรักนั่นแหละ อดีตที่ค่อนข้างที่จะแบบมีสายตามองแค่เขาแค่คนเดียว ตัวติดกันอะไรอย่างเงี้ยคือ ค่อนข้างเป็นความสัมพันธ์ที่คุณคาดหวังกับเขามากนั่นแหละ แต่วันนี้ที่มันไม่ใช่แล้ว คุณสามารถพึ่งพาพึ่งพิงตัวเองได้โดยที่ไร้เขาคุณก็อยู่ได้ งั้นเรามาดูกันนะคะว่าความเป็นคุณในตอนนี้ที่ทำให้เขาคลั่ง จะมีชาวราศีอะไรธาตุอะไรกันบ้าง มาดูพลังงานของเขานะคะ นึกถึงหน้าเขาไว้นะคะ สองเหรียญชาวธาตุดินพฤษภกันมกร อัศวินถือเหรียญชาวธาตุดินเช่นกันนะคะ หนึ่งถ้วยธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน อัศวินถือไม้ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ แต่ก่อน ถ้าบางท่านบางกรณีคุณค่อนข้างที่จะเป็นความสัมพันธ์ถ้าอยู่ร่วมกันแล้ว คุณก็ค่อนข้างที่จะพยายามเพื่อความรักความสัมพันธ์มาก พยายามทำให้เขารับรู้ถึงความจริงใจของคุณ ความซื่อสัตย์ภักดีของคุณ แต่ว่าคนคนนี้ อาจจะมีความแบบเกิดความ ไม่ให้ความชัดเจนกับคุณไหม ไม่ให้ความชัดเจนหรือไม่ได้แบบทำให้คุณมั่นใจในความรักความสัมพันธ์ที่เขามีต่อคุณ ความเป็นสองเหรียญคือบางครั้งเขาก็อาจจะนิ่งนอนใจก็ได้ หรือบางครั้งเขาก็คิดว่ายังไงสักคุณก็ไม่สามารถที่จะออกไปจากชีวิตเขาได้ หรือยังไงสักคุณก็ไม่หมดรักเขาอ่ะ ยังไงสักคุณก็ยังอยู่อ่ะ ต่อให้เขาจะเมิน ต่อให้เขาจะนิ่ง ต่อให้เขาจะเฉย หรือทำยังไงก็ได้อะไรอย่างเงี้ย คุณก็ไม่ออกไปจากชีวิตเขา หรือก็ยังห่วงก็ยังแคร์เขา เขาค่อนข้างที่จะนิ่งนะคะ คุณเป็นคนที่เต็มที่ คุณเป็นคนที่พยายามเพื่อความรักความสัมพันธ์ บางทีคนคนนี้ อาจจะบางท่านก็ไม่ได้แบบ มีสถานะแต่คุณพยายามเป็นความรักที่เปิดแต่เขาเป็นความรักที่ไม่มีสถานะให้คุณไหมไม่เปิดตัวกับคุณไหม จะบอกว่าไม่เปิดตัวคุณกับสังคมของเขาไหมแต่คุณพยายามที่จะเปิดอ่ะพาไปแนะนำให้ เขาคนนี้หรือเธอผู้นี้รู้จักครอบครัวของคุณพาเขาคนนี้หรือเธอผู้นี้ไปแนะนำกับสังคมของคุณอะไรอย่างนี้นะก็คือพยายามทำให้เขามั่นใจหรือเชื่อใจในตัวคุณว่าเขาคือคนที่คุณเลือกแล้วแต่คนคนนี้กลับเป็นพลังงานของความแบบ ยัง ยังลังเลอยู่อะค่ะ ยังเป็นพลังงานของความแบบยังกักอย่างนี้ก็ได้ยังกักยังเป็นพลังงานของความแบบอยากมองไปก่อนอยากคุยไปก่อนคบไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยคือไม่รีบอะไม่รีบหรือไม่เคยพาคุณไปแนะนำให้สังคมเขารู้จักหรือเพื่อนเขารู้จักอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มีสถานะไม่มีความชัดเจนหรืออีกกรณีหนึ่งที่อยู่ร่วมกันแล้วเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เปิดแบบเปิดอะค่ะแต่ว่าคนคนนี้ดูเป็นพลังงานของความแบบ ยังไม่เต็มที่อะคุณเกินร้อยแต่คนคนนี้ยังห้าสิบห้าสิบอะยังมีความแบบไม่เต็มที่อย่างนี้แล้วกันไม่พยายามเพื่อความรักความสัมพันธ์คุณเป็นคนที่ จริงใจกับเขาคุณเป็นพลังงานที่ ให้ความแบบ จริงใจเขาอะความรักที่บริสุทธิ์เป็นความรักที่ไม่ได้เข้ามาแบบหาผลประโยชน์ในชีวิตของเขาบางทีคนคนนี้ก็อาจจะมีคิดนะคะว่าคุณเข้ามาหาผลประโยชน์หรือเข้ามามีอะไรแฝงในความรักความสัมพันธ์ไหมคือคิดเยอะคนคนนี้เป็นคนคิดเยอะคิดเยอะ กลัวกลัวว่าจะถูกหลอกกลัวว่าคุณจะเข้ามา หาผลประโยชน์ในความสัมพันธ์มีอะไรแอบแฝงอย่างเงี้ยก็เลยแบบยังยังต้องการแบบมองมองไปก่อนหรือต้องการแบบดูดูไปก่อนหรือคนคนนี้ก็ค่อนข้างที่จะแบบไม่เคยพยายามในความสัมพันธ์มีแต่ความนิ่งเกิดขึ้นแต่ความรักของคุณน่ะด้วยความเป็นหนึ่งถ้วยคือรักที่เข้ามาในชีวิตของเขาที่ทำให้คนคนนี้ที่ไม่เคยแสดงออกถึงความรักเลยหรือความใส่ใจคุณเลยแต่ความเป็นคุณน่ะมันทำให้เขาค่อนข้างคลุ้มคลั่งความรักที่เคยได้รับจากคุณความห่วงหาความอาทรความใส่ใจความคลั่งรักของคุณที่เข้ามาในชีวิตของเขาความจริงใจของคุณที่มันเป็นรักแบบเปิดเนาะแต่คนคนนี้ค่อนข้างที่จะตั้งแง่หรือคนคนนี้ค่อนข้างที่จะแบบมีอคติในความรักความสัมพันธ์จนวันหนึ่งมันได้กลายเป็น การผลักคุณออกไปจากชีวิตก็ได้ด้วยความนิ่งของเขาด้วยความแบบไปโฟกัสเฉพาะความเป็นอยู่ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยจนวันหนึ่งที่ความพยายามของคุณคุณเหนื่อยแล้วกับการพยายามคุณเหนื่อยแล้วกับการไล่ตามคนคนนี้อ่ะความรักที่คุณให้เขาอ่ะในวันนี้ที่คุณหันหลังให้อ่ะมันย้อนแย้งกันนะคะมือ ที่คุณเคย เติมเต็มความรักให้เขาแต่วันนี้ที่คุณเลือกที่จะหันหลังให้แล้วมือมันย้อนแย้งกันแล้วในตอนนี้ราชินีที่เผยผายมืออย่างนี้แล้วการผายมือมาหาเก้าเหรียญคือความสุขของตัวเองคือชีวิตของตัวเองแล้วต่อจากนี้จากที่เมื่อก่อนที่ให้เขาไปจากที่เมื่อก่อนทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจหวังว่าจะได้สิ่งที่คุณให้เขาได้รับกลับคืนมาบ้างแต่คือความนิ่งเงียบอ่ะอืมความนิ่งเงียบความซื่อสัตย์และภักดีของคุณความจริงจังใส่ใจดูแลให้ใจเขาแบบเต็มร้อยเกินร้อยขอเรียกอย่างนี้แล้วกันเพราะว่าด้วยความเป็นคุณ The Devil อ่ะทั้งสิบเหรียญคือคุณเต็มที่กับความสัมพันธ์นี้มากคุณพยายามทำให้เขารู้ถึงความจริงใจความปรารถนาดีความภักดีซื่อสัตย์ภักดีของคุณแต่ว่าสิ่งที่ได้รับกลับคืนมา คืออัศวินถือเหรียญคือความนิ่งเงียบ คือความแบบเฉยคือความแบบยังสงสัยในตัวคุณก็ได้ด้วยความเป็นสองเหรียญคือความสงสัยในความรักของคุณหรือความเป็นคุณที่เข้ามาในชีวิตของเขาต้องการมองไปก่อนรอไปก่อนค่อยคุยกันไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยทั้งๆที่อีกคนก็เต็มที่มากแต่สิ่งที่ได้รับกลับคืนมามันไม่ได้เป็นดั่งที่คุณทำให้เขาอะค่ะคุณจึงพอแล้วแหละเหนื่อยแล้ว พยายามที่จะเอาตัวเองออกไปจากชีวิตของคนคนนี้แล้วเหมือนสิ่งที่คุณเคยให้เขาอะความรักที่บริสุทธิ์ความรักที่แบบมันล้นเอ่อปรารถนาดีจริงใจอะซึ่งเขาคนนี้อาจจะไม่เคยได้รับก็ได้เขาจึงมีความแบบ ตั้งแง่ในความสัมพันธ์หรือคิดลบในความสัมพันธ์อย่างเงี้ยจนวันนี้ที่รู้สึกคลุ้มคลั่งมากอัศวินถือไม้ความเป็นคุณในตอนนี้ความนิ่งของคุณความแบบ no สน no care เขาแล้วอ่ะฉันก็อยู่ได้ของฉันอ่ะฉันสามารถดูแลพึ่งพาพึ่งพิงตัวเองได้โดยปราศจากคนรักเช่นนี้อ่ะคุณก็อยู่ได้อ่ะคือดีด้วยซ้ำกับการมีความรักเช่นนี้ที่มันทำให้คุณค่อนข้างที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่พยายามมากแต่ก็ได้รับกลับมาคือความว่างเปล่าได้รับกลับมาคือความเจ็บปวดอย่างนี้ก็ได้ความเจ็บปวดที่อีกคนพยายามแต่อีกคนกลับไม่เห็นคุณค่าอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเสียน้ำตาอาจจะเสียความรู้สึกหลายครั้งซึ่งสู้ไม่มีซะดีกว่ามีความสุขมากกว่าคนคนนี้เกิดเป็นพลังงานที่กระวนกระวายใจพลังงานที่ร้อนรุ่มไฟสุมซวงจากสิ่งที่เคยได้รับแต่วันนี้ไม่มีในชีวิตแล้วไม่ได้รับแล้ว อาจจะสูญเสียคุณไปเลยก็ได้ กลายเป็นความถวิลหากลายเป็นความคลั่งอยากได้สิ่งที่เคยได้นั่นแหละค่ะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าณตอนนี้เวลานี้ เขาเขาคิดและรู้สึกกับคุณเช่นไรนะคะ มุมมองที่เขามีต่อคุณเป็นเช่นไร มาดูความรู้สึกนึกคิดของเขาที่มีต่อคุณทั้งหมดทั้งมวล ที่มีต่อตัวคุณนะคะ สามไม้ ราชินีถือเหรียญ The Moon สิบถ้วย ใต้สำรับเป็นหกเหรียญนะคะ อย่างที่ขวัญบอกว่าเหมือนเขารู้แล้วแหละ ว่าความรักความสัมพันธ์มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ ให้และได้รับไม่เท่ากัน คุณก็พยายามที่จะเติมเต็มเขา คุณก็พยายามที่จะ support บางท่านช่วยในเรื่องของการเงินด้วยนะเนี่ย เพราะเนื่องด้วยภพเรือนตนุของเขาสองเหรียญคือการแบบอาจจะขัดสนเดือดร้อนในเรื่องของการเงินอย่างนี้ก็ได้ ก็เลยแบบต้องพยายามสร้างอย่างนี้ก็ได้นะคะ อ่าคือไม่ได้แบบ สามารถที่จะแบบดูแลหรือคอย support คุณได้ แต่ว่าจะเป็นฝั่งของคุณไหมที่พยายามช่วยเหลือเขาที่ดูแลเขาอะไรอย่างเงี้ย ส่วนคนคนนี้ก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย ดูแลครอบครัวตัวเองได้หรือตัวเองได้เท่านั้น ไม่สามารถที่จะดูแลคนรักคนรู้ใจได้เท่าที่ควร บางทีไปนู่นไปนี่ไปนั่นอาจจะเป็นคุณไหมที่ support ในตรงนี้ เหมือนความเป็นคุณการให้แบบล้นเหลือของคุณ ความบริสุทธิ์ใจเต็มที่ที่จะช่วยเหลือ ไม่ว่าจะช่วยเหลือในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง หรือการแสดงออกถึงความรัก ล้วนแล้วแต่เป็นคุณไหม มันจึงรู้แล้วว่าความรักความสัมพันธ์นี้เขาร้องขอเขารอรับอยู่ฝ่ายเดียว คนให้ก็มีแต่ให้ คนรับก็มีแต่รอรับอยู่ฝ่ายเดียว รอคุณเสิร์ฟให้อยู่ฝ่ายเดียวอะไรอย่างเงี้ย เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ให้และได้รับไม่เท่ากันนั่นแหละ อีกคนก็นิ่ง อีกคนก็พยายาม มันจึงกลายเป็นความสัมพันธ์ที่เขารู้แล้วในตอนนี้สามไม้ออกมาเขารู้แล้วนะคะ ว่าเขาได้ทำผิดพลาดไป เขารู้แล้วว่าสิ่งที่เขา ตอบแทนคุณมันไม่แฟร์กับคุณเลย มันจึงกลายเป็นความแบบอันนี้อาจจะใช้คำนี้นะคะ คือไม่สุภาพหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ใครจะมาโง่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ให้อยู่ฝ่ายเดียวเออพยายามอยู่ฝ่ายเดียวอะไรอย่างเงี้ยเหนื่อยในความสัมพันธ์อยู่ฝ่ายเดียวตอนนี้เขารู้แล้วกำลังวางแผน ที่จะง้อคุณอยู่นะคะ หรือการแบบวางแผนเพื่อที่จะแบบ action ในความรักความสัมพันธ์นั่นแหละ คือการคิดคือการวางแผนที่จะเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ เขาไม่อาจที่จะสูญเสียคุณไปได้นะ คนคนนี้เขารู้ถึงคุณค่าที่แท้จริงแล้ว สิ่งที่มีค่าที่สุดที่ทำให้ชีวิตของเขามีความสุข หรือทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้นนั่นแหละ เป็นคนที่ดีขึ้นอย่างนี้ก็ได้ เป็นคนที่เคียงข้างเขาตลอดเวลาของล้ำค่าค่ะ รู้สิ่งที่มีค่าแล้วที่ควรรักษาไว้อะ ที่ต้องการมีในชีวิตอะที่ควรที่จะอาทรบ้างอะเหมือนรู้แล้วในตอนนี้เครียดมากเลยนะคนคนนี้ ชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ถ้าขวัญยังไม่บอกเนาะนอกนั้นออกมาหมดแล้ว ชาวลัคนาราศีมีนค่อนข้างเครียด ค่อนข้างคิดมาก ค่อนข้างกังวลใจ กลัวว่าคุณจะออกไปจากชีวิตของเขา หรือกำลังคิดกำลังวางแผนว่าจะทำยังไง ถึงจะแบบไม่ให้ตัวเองเสียฟอร์มมากอย่างนี้ก็ได้นะคะ มันคือความกังวลไปต่างๆ นานาคิดไปต่างๆ นานากลัวไปต่างๆ นานากลัวมากในตอนนี้ทำยังไงถึงจะรักษาคุณไว้ในชีวิต รู้แล้วค่ะว่าคุณคือคนที่เขาต้องการ ต้องการมีในชีวิต คือคนที่เขาอยากมีในชีวิตนั่นแหละ รู้เสียงหัวใจของตัวเองแล้วว่าเขารักคุณอยากสร้างอนาคตร่วมกันกับคุณ อยากรักษาสถานภาพครอบครัวไว้ เหมือนบางท่านอย่างที่ขวัญบอกก็เป็นครอบครัวกันแล้ว หรือบางท่านบางกรณี คุณเองก็ค่อนข้างที่จะจริงจัง เหมือนคุณวาดฝันไว้อยู่ เพียงลำพังหรือเพียงคนเดียว แต่ตอนนี้ คุณได้เข้าไปอยู่ในเฟรมเดียวกันกับเขาแล้วนะคะ คือคุณคือคนที่เขาอยากมีในชีวิตสร้างอนาคตร่วมคนที่เต็ม ด้วยความเป็นสิบถ้วยเนาะคือ รักที่สุดนั่นแหละคุณคือคนที่เขารักที่สุดรักมากในตอนนี้ รู้ความต้องการของตัวเองแล้วในตอนนี้ในวันที่คุณไม่ต้องการแล้วนี่สิ แล้วเรามาดูกันนะคะว่า เขาจะ action ยังไงต่อจากนี้อัศวินถือถ้วยจะทำยังไงเพื่อที่จะ ทำให้คุณกลับเข้ามาอยู่ในชีวิตของเขา หรือทำให้คุณมั่นใจหรือศรัทธาในความรักของเขาได้อีกครั้งมาดูกันนะคะว่าเขาจะมีความพยายาม ในการ action ในความรักเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นี้ยังไง ภายในเร็วๆนี้สามเดือนหกเดือนหนึ่งปีนี้ที่คนคนนี้ จะ พยายามที่จะรักษาคุณไว้หรือดึงคุณกลับเข้ามาในชีวิตของเขาอีกครั้ง สี่ไม้นะคะ ชาวธาตุไฟฝั่งเขาออกมาแล้ว อัศวินถือไม้ passion จัดเต็มเลยนะคะ ต่อจากนี้ สิบเหรียญจากแต่ก่อนที่เป็นคุณต่อจากนี้จะเป็นฝั่งเขาเองที่ไล่ล่า ที่พยายามเพื่อความรักความสัมพันธ์ สี่ดาบออกมารู้แล้วว่าความนิ่งเงียบของตัวเองนี่แหละ ความนิ่งเงียบ ความไม่กล้า ความกลัว การสร้างกำแพงที่ปกปิดหัวใจของตัวเอง ความกลัวนี่แหละที่มันทำให้เป็นการผลักคุณออกไปจากชีวิตของเขา ความแบบเป็นสี่ดาบนี่แหละที่ทำให้คุณ คนที่ดีที่สุด คนที่ดูแล take care เขาดีที่สุดออกไปจากชีวิตของเขา ก็คือความนิ่งเงียบของเขานี่แหละ ต่อจากนี้นะคะ เหมือน เขาได้รู้เสียงหัวใจของตัวเองแล้ว รู้ความต้องการของตัวเองแล้ว สี่ไม้ออกมาคือการเริ่มต้นที่จะกลับเข้ามาเนี่ยค่ะ อัศวินถือไม้คือการแบบ action จัดเต็มเลยว่าความสัมพันธ์นี้แหละที่เขาต้องการ คนคนนี้แหละที่เขาต้องการแต่งงานด้วย หรือสร้างครอบครัวด้วย หรือมีความสุขในบั้นปลายชีวิต หรือในชีวิตเขาในทุกๆขณะนะคะ คือต้องการมีคุณในชีวิตของเขา ภาพอนาคตของเขาคือล้วนแล้วแต่เป็นคุณที่จะ ฝ่าฟันทุกสิ่งทุกอย่างไปกับเขา หรือทุกๆสถานการณ์ไปกับเขานะคะ คือต่อจากนี้สิ่งที่คุณเคยทำเพื่อเขา เขาจะกลับมาทำเพื่อคุณ ถ้าเป็นครอบครัวกันแล้ว คนคนนี้ก็จะทำให้คุณมั่นใจ ทำให้คุณศรัทธาในความเป็นเขา ว่าเขานี่แหละที่คู่ควรที่จะเป็นครอบครัวของคุณ หรือเป็นที่ที่ปลอดภัยให้กับคุณ เขาจะเต็มที่ เขาจะเป็นที่พักพิงให้คุณแบบรู้สึกปลอดภัย หรือเป็นความสุขความสบายใจให้กับคุณนะคะ เหมือนเขารู้เสียงหัวใจของตัวเองแล้ว คือเขาไม่สามารถที่จะแบบไม่มีคุณในชีวิตได้ วันหนึ่งวันนั้นที่คุณพยายามตีตัวออกห่าง หรือความหมางเมินของคุณ ความไม่มีคุณในชีวิต มันทำให้เขารู้สึกสิ้นหวัง มันทำให้เขารู้ว่าอะไรกันคือคุณค่าหรือความหมายของชีวิตที่เขาต้องรักษาไว้ คือในวันที่ไม่มีคุณ เขาค่อนข้างที่จะรู้ถึงพลังงานของความเจ็บปวด รู้ถึงพลังงานของความสิ้นหวังในการมีชีวิต หรือหมดไฟในการใช้ชีวิต คือไม่มีคุณเขาไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตได้แบบมีความสุขอะค่ะ คือสังกตายอย่างนี้แล้วกัน คือแค่คิดเขาก็รู้สึกแบบ กลัวแล้ว กลัวที่จะแบบ สูญเสียคุณไปนั่นแหละ คือเขาจะเต็มที่กับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ แต่ว่าด้วยความเป็นพลังงานของ ห้าถ้วย ต่อให้เขาจะพยายามแค่ไหน ด้วยความเป็นทั้งราชินีถือดาบออกมา แล้วก็เก้าเหรียญออกมา คุณนิ่งได้ใจ คุณเย็นชาได้ใจมากอะ่ะ คือยากแล้วอะ่ะ อืม ต่อให้เขาจะพยายามแค่ไหนอ่ะ แต่ว่าด้วยความเป็นห้าถ้วยคือความผิดหวัง คือความเสียใจ คือความทรมานใจ คืออาจจะมีน้ำตาตกในได้นะคะเนี่ย หรืออาจจะมีความแบบหามุมสงบเพื่อที่จะหลั่งน้ำตาให้กับ ความสูญเสียนี้หรือความผิดหวังนี้ดูคุณอาจจะ ไม่สนใจเขาหรือความเป็นคุณน่ะมันทำให้คนคนนี้เสียน้ำตา น้ำตาตกในหรือหามุมเงียบๆมุมสงบสงบแล้วก็หลั่งน้ำตาให้กับสถานการณ์ที่เขาเป็นคนผลักคุณออกไปเองเขาเป็นคนที่ทำให้คุณเกิดเป็นพลังงานเช่นนี้ที่เกิดขึ้นกับคุณในตอนนี้ความนิ่งความเย็นชาความไม่สนใจของคุณในตอนนี้มันทำให้คนคนนี้ต่อจากนี้ต่อให้จะพยายามแค่ไหนทำให้คุณมั่นใจในตัวเขาแค่ไหนแต่ก็เป็นพลังงานของความแบบเสียใจที่ คุณคนเดิมมันอาจจะไม่ได้กลับมาแล้วคุณคนเดิมอาจจะไม่มีในชีวิตเขาอีกต่อไปแล้วคือต้องใช้ใช้เวลาค่ะเนี่ยภายในสามเดือนเร็วๆนี้สามเดือนหกเดือนหนึ่งปีนี้ที่เขาต้องใช้ ใช้ความพยายามของตัวเองเพื่อที่จะดึงคุณกลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือดึงคุณเข้ามาในชีวิตของเขาหรือต่อให้คุณจะอยู่ในชีวิตของเขาแต่ว่าความเป็นคุณที่คลั่งรักเหมือนเดิมไม่มีแล้วนี่สิต่อให้เขาจะคิดถึงภาพในวันวานหรืออยากได้คุณคนเดิมกลับมาต้องใช้เวลาแล้วล่ะค่ะต่อจากนี้เหมือนความเจ็บปวดมันจะทำให้เขารู้ว่าสิ่งที่มีค่า ต้องใช้วันและเวลาเท่านั้นถึงจะ ได้คุณคนเดิมกลับมาหรืออาจจะไม่มีคุณคนเดิมอีกต่อไปแล้วอืม อันนี้ใดๆแล้วความเจ็บปวดนี้มันจะทำให้เขารู้ซึ้ง รู้ซึ้งว่า ถ้าเจอคนที่ใจดีมากๆอย่าได้ชะล่าใจอย่าได้ใช้ความใจดีของ ผู้คนเหล่านั้นเป็นสิ่งที่โง่งมงายอย่างความรักความสัมพันธ์ก็เช่นกันที่คุณทุ่มเทแบบเต็มที่เต็มร้อยกับความรักความสัมพันธ์เกินร้อยขออภัยค่ะเกินร้อยกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้แล้วเขาจะคิดว่าเป็นสิ่งที่โง่งมงายอะไรอย่างเงี้ยแต่พอสูญเสียถึงรู้ความหมายของคำว่ารักถึงรู้ความหมายของคำว่า ความรู้สึกรักใครสักคนน่ะ ทำด้วยใจทำด้วยความปรารถนาที่จะอยากทำเพื่อคนรักคนรู้ใจแต่คนคนนี้กลับมองว่าเป็นสิ่งที่งมงายมองว่าเป็นสิ่งที่ ดูไร้สาระแต่วันหนึ่งที่สิ่งที่เขาเรียกว่างมงายหรือไร้สาระที่ไม่มีในชีวิต มันกลับทำให้เขาสิ้นหวังหมดไฟหมดกำลังใจในการใช้ชีวิตก็คือค่อนข้างที่จะเป็นพลังงานของการ move on เป็นวงกลมคือออกจากจุดนี้ไม่ได้ค่อนข้างเสียใจจมดิ่งดาวกับสิ่งที่เขาเคยทำต่อคุณหรือ ทำต่อความสัมพันธ์นี้นั่นแหละค่ะ คือการไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่ ควรที่จะรักษาไว้ในอดีตนั่นแหละ จนวันนี้ที่รู้แล้วว่าความพยายามของเขานั้นสูญสิ้นสูญเปล่า ถ้วยน้ำทิพย์ ที่เข้ามาในชีวิตของเขาแล้ว ไม่คิดว่าจะออกไปจากชีวิตของเขาได้ คิดว่าเจอสิ่งที่ดีที่อยู่ในชีวิตของเขาแล้วจะทำยังไงก็ได้ แต่เปล่าเลย ถ้วยที่อยู่ข้างหน้านี้น้ำทิพย์ชโลมหัวใจของเขานี้ ที่คิดว่าได้มาง่ายๆนี้ จะไม่มีวันออกไปจากชีวิตของเขาผิดพลาดแล้วค่ะ ถ้วยข้างหน้านี้ได้ล้มแล้ว น้ำทิพย์ที่ไม่คิดว่าจะออกไปจากชีวิตเขาได้ คือกู้กลับมาไม่ได้แล้วนำกลับคืนมาไม่ได้แล้ว ถ้วยได้ล้มไปต่อหน้าต่อตาเขาแล้ว จากการกระทำของเขานี่แหละ ที่ทำให้ ถ้วยที่อยู่ข้างหน้าของเขา ไม่คงอยู่สภาพเดิมแล้ว ต่อให้พยายามแค่ไหน คุณคนเดิมก็ไม่มีอีกต่อไปแล้ว ไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว ใดๆแล้วอยู่ที่คุณนะคะ อยู่ที่คุณเป็นผู้กำหนดอยู่ที่คุณเท่านั้นเป็นผู้เลือก ไพ่เป็นแค่แนวทางไพ่เป็นแค่ไกด์ไลน์เท่านั้นนะคะ ขอบคุณที่สละเวลามารับชมรับฟังกันจนจบคลิป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย